สวัสดีครับ อยู่กับ Nutty จะพาไปนะครับ วันนี้มีคอนเทนต์ใหม่มานำเสนอ ผมตั้งชื่อมันว่า เงินเดือนออกต้องลองซะหน่อย หมายถึงว่าเวลาเราเงินเดือนออกเนี่ย เราก็อยากจะทำอะไรที่เราไม่เคยทำใช่ไหมลองกินอะไรที่เราไม่เคยกิน จัดของดีๆ ของแพงๆมากินซะหน่อยอะไรเงี้ย ในวันนี้เป็นเทปแรกนะครับ ก็ดำเนินคนเดียวก่อน เดี๋ยวเทปหน้าจะมีน้องสาวมาร่วมด้วยนะครับ ทีนี้วันนี้ก็เป็นการอัด วันนี้วันที่สามสิบเอ็ด เอ้ย วัน วันนี้วันที่หนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับ ก็เมื่อหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ไปห้างมาซื้อของเข้าบ้านนะครับ แล้วก็มีเจอของบางอย่างที่ปกติผมไม่เคยกินไง ก็เลยซื้อมาลองนะครับ อันนี้เป็นนมสดอโวคาโดนะครับ คนละ ถูกละเท่าไหร่ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ดูผมถ่ายไว้นะครับ อันนี้อย่างหนึ่งนะที่จะลองวันนี้นะครับ นมสดอโวคาโด ปกติไม่เคยกิน ก็เงินเดือนออกก็อยากจะลองนะครับ อันนี้ตลกมากเลย อันนี้ก็ไม่เคยกิน อันนี้เป็นน้ำมะปิ๊ดนะครับ ไม่รู้มีคนเคยกินไหม แต่ตัวผมไม่เคย น้ำมะปิ๊ดก็บอกว่ามีวิตามินซีสูงนะ มีวันหมดอายุด้วยนะครับ สองอย่างนี้นะครับ ซื้อที่ท็อปในเซ็นทรัลนะครับ เดี๋ยวนะบิดกันบิดกันนี้นะครับ ซื้อที่ท็อปนะครับ ในเซ็นทรัลนะครับ ก็ถ้าใครชิมแล้วรสชาติเป็นยังไงก็รีวิวมาบอกกันได้นะครับ อันนี้หมดวันที่ วันที่ห้าเดือนหกปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ยี่สิบสองเดือนหก สองพันยี่สิบเอ็ด ผมมองว่าสองเจ้าเนี้ยเขาน่าจะเป็น เป็นเจ้าของเดียวกันแหละนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากลองมานานแล้ว นี่คือน้ำเปล่า น้ำเปล่านะครับขวดเนี้ยแต่ขวดละร้อยกว่าบาท มันคือน้ำแร่นะครับ น้ำแร่ยี่ห้อ Snowy Mountain นะครับ ลิตรครึ่งนะฮะ แต่มันร้อยกว่าบาทไง ผมก็อยากจะลองว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงวะ น้ำร้อย น้ำร้อยกว่าบาทเนี่ย ขวดหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกครับ เงินเดือนออกต้องลองซะหน่อย โอเค เราเริ่มที่อะไรกันดี วันนี้เป็นมื้อเช้า ขอลองนมสดอะโวคาโดก่อนแล้วกัน แล้วค่อยตามด้วยน้ำมะปิ๊ดนะครับ ต้องเขย่าไหมเนี่ย ดูมันข้นดีอ่ะ อันนี้วิธีการเก็บรักษาเขาให้แช่ตู้เย็นนะครับ นี่นี่เขาบอกว่า no sugar no water no preservative preservative แปลว่าอะไรอ่ะ แต่เขาบอกว่าส่วนประกอบเนี่ยก็คืออะโวคาโดนมแล้วก็หญ้าหวาน ใช้หญ้าหวานแทนนะครับ มีเพจ Facebook ของเขาด้วยนะครับ นี่ ถ้าใครเจอก็ไปลองหาซื้อกินกัน มีซีลอย่างดีนะครับ เอาแกะก่อน ในในคอนเทนต์นี้ผมตั้งใจจะใช้วิธีการตัดให้น้อยที่สุดนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ไม่มีเวลาทำ ตรงนี้กระบองเพชรไม่ได้ทำไง ไม่ได้ไปสุพรรณเลย โอเค เป็นฝาเกลียวนะครับ ก็บิด หมุนข้นเลยอ่ะ ตอนแรกว่าจะกระดกปากไม่ได้แล้วมั้ง ต้องใช้หลอดแล้วมั้ง ไม่น่าจะ ไม่น่าจะไหลมานี่ ข้นเลยอ่ะ ข้น ข้น อารมณ์เหมือน คุณกินอโวคาโดปั่นอ่ะ เออ ประมาณนั้นเลย นี่ สำหรับผมนะ มันคืออโวคาโดปั่น เคยกินอโวคาโดกันไหมครับ ถ้าจะให้ดูดแบบเฮือกเดียวเลยเนี่ย ผมว่าผมไม่ค่อยชินกับรสชาตินี้ว่ะ กินเข้าไปของแพง แพงสำหรับเรา อืม รสชาติดีไหม ถ้าคนเคยกินอะโวคาโดผมว่าก็คงอร่อยอะครับ แต่ผมไม่เคยกินไง เลยไม่ขออนุญาตบอกว่ามัน ผมว่ามันคงดีต่อสุขภาพแหละ นะครับ อ๋อ แต่เขาบอกนะว่ามีส่วนผสมของนมวัว เพราะฉะนั้นถ้าใครแพ้นมวัวก็กินไม่ได้นะ ไอ้ ถ้าถามผมนะ ก็ดีอ่ะ อืม ไม่ ไม่ถึงกับกินไม่ได้ แต่เราไม่ชินกับมันนะ ไม่ได้ถึงกับว่ารสชาติแย่ไม่เอาอ่ะ ไม่ใช่ ก็โอเค ถามว่าซื้อซ้ำไหม ส่วนตัวไม่ไม่ค่อยชอบรสชาตินี้ แต่เหมาะกับคนที่ชอบกินอะโวคาโดนะ อย่างแม่ยายผมเนี่ย อาจจะซื้อให้เขาลอง เพราะว่าเขาซื้ออะโวคาโดนิวซีแลนด์กินไง อันนี้อาจจะตอบโจทย์เขานะครับ ต่อไป อันนี้อยากลองสุด น้ำมะปิ๊ด โทรไปคุยกับเพื่อนก๊อฟนะครับ ที่ออสเตรเลีย เพื่อนก๊อฟบอกว่า กูคิดดีไม่ได้เลยอะ น้ำมะปิ๊ด อันนี้เป็น อ๋อ นี่แน่นอนเลยครับ เพราะเป็นฉลากเดียวกันแบบเดียวกันเลย เป็นเจ้าเดียวกันแน่นอน ซาลามันซี่จุยส์ อ๋อ มัน มันคือส้มชนิดหนึ่งครับ มันคือส้มมะปิ๊ดบวกกับน้ำผึ้ง เดี๋ยวต้องไปหานะว่าส้มมะปิ๊ดหน้าตาเป็นยังไง แต่เดาว่าน่าจะเปรี้ยวปี๊ดอะ แล้วชื่อมะปิ๊ดไหม เป็นขวดเดียวกัน แพ็กเกจเดียวกัน อันนี้กระดกได้ เฮ้ย อร่อย ผมชอบ มันเหมือนผลไม้บางอย่างที่เคยกินเมื่อนานมาแล้วอ่ะ เฮ้ย อร่อยว่ะ เฮ้ย แนะนำ แนะนำ อันนี้ขวดนี้น่าจะเจ็ดสิบห้าบาทมั้ง ใน ใน ในที่ถ่ายรูปมานะ ลองไปดูนะ จำ จำไม่ได้ละ เฮ้ย อร่อย อร่อยเลยอ่ะ ถามมาซื้อซ้ำไหม เดือนหน้าจะซื้อซ้ำ <laughs> อร่อยว่ะ มันไม่ได้เปรี้ยวปี๊ดขนาดนั้น เพราะว่ามันมีส่วนผสมของน้ำผึ้งด้วย เหมือนอะไรว่ารสชาติ คุ้นๆน่ะ แต่อยู่ที่ปากนึกไม่ออกว่ารสชาติอะไร ถ้าใครซื้อกินนะครับ เดี๋ยวบอก บอกด้วยนะ เม้นมาบอกหน่อยว่ารสชาติเหมือนอะไร ผมกินแล้วคุ้นๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่มะตูม มันเปรี้ยวๆ เฮ้ย อันนี้อร่อย อร่อย แนะนำ แนะนำ เอาละ กินนมอโวคาโดไปแล้ว กินน้ำมะปิ๊ดไปแล้ว ต้องล้างน้ำด้วยน้ำเปล่า แล้วพอดีมันเป็นต้นเดือนไง จะกินน้ำเปล่าธรรมดาได้ไงนี่ครับ Snowy Mountain น้ำแร่ขวดละร้อยกว่าบาท เกิดมาไม่เคยกิน ต้องลอง อันนี้แฟนบอกว่า <laughs> กินหมดเก็บกลับไปให้ชิมบ้าง ไม่มีกลิ่นเลย ก็น้ำเปล่านะ จะมีกลิ่นได้ไง เป็นยังไงวะ ตั้งไว้ไหนตั้งไว้ไหน ก็น้ำเปล่าอ่ะ ก็น้ำเปล่า ก็อาจจะมีเป็นน้ำแร่ อาจจะสะอาดกว่าปกติหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มันเจอธรรมชาติดีนะไม่มีกลิ่นอะไรเลย เคยไหมเวลาไปกินน้ำแล้วบางทีมันมีกลิ่นนู่นกลิ่นนี่นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่นี่คือไม่มีกลิ่นเลยว่ะ ซึมซับเข้าไป ก็ดีนะครับเดือนหนึ่งได้ลองทำอะไรแบบนี้บ้าง ก็ ก็ไม่เคยอ่ะก็อยากลองก็ ลองสักหน่อย เรียบร้อยครับ ก็อันนี้ก็โอเคนะ ยังไง ฝากคอนเทนต์นะครับเงินเดือนออกต้องลองสักหน่อยนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับรีวิวให้ฟรีครับเพราะว่า ผมไม่รู้จะคิดตังค์ยังไง ช่วยๆกันนะครับ ผมจะได้มีอะไรมาลงช่องด้วยแหละไม่ใช่อะไร เดี๋ยวค่อยติดตามนะครับว่าเดือนหน้าเราจะไปลองอะไรกันนะครับ เดือนหน้าเดือนหน้าน่าจะสนุกเพราะว่ามี น้องสาวมาร่วมแจมด้วย อาจจะมีน้องๆมีคุณแม่มีอะไรครับนั่งคุยกันสบายๆเนาะ เฮ้ยแต่น้ำมะปิ๊ดอร่อย นี่นี่แก้วนี้แก้วนี้ ผมมีขายไม่ใช่ผมมีขายสิเห็นเขาวางขายอยู่ที่เซ็นทรัลนะครับตรงท็อปอะนะครับโอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับกับ Nutty จะพาไปในช่วง เงินเดือนออกต้องลองซะหน่อยสวัสดีครับ